หันธรรมยังธัมมาภิคีติงกโรมะเส
สวากขาตตาติคุณโยกวเสนะสโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมาคปาคปริยติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตนาตถาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังสมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล้าว ธัมมัสสะหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิคาตาจาหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนวัฏยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอาทิยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป